สวัสดีจ้า ยายจาไมก้า พาม่วน เฮ็ดหยังล่ะตาทอโอ้เฮ็ดหยังล่ะยายทอง
ยายสิขูดบักพร้าวพี่น้อง สวัสดีครับ
<laughs>
กำลังสิขูดบักพร้าวพี่น้อง
โอ้เผาเฮ็ดหยังเท้า
แกงปลาใส่บักเขือ
อืมแกงปลาดุก
กับบักพร้าว
แกงปลาดุกใส่บักเขือด้วยจ้าเด้อมื้อนี้
ใส่บักพร้าวพี่น้อง
อืมขูดบักพร้าวเอาบักพร้าวสดๆจังซี่เลยจ้า อืมบักพร้าวในต้นเด้อจ้าเด้อข้างเฮือนนี่เลยจ้า อืม ก็สิมาตำบักพริกเฮ็ดหยังซอยกันกับตาทองเด้อจ้าเด้อนี่ สวัสดีจ้า วันนี้ยายจะมาเฮ็ดซอยตาทองเด้อจ้าเด้อ ยายจะมาปาดบักเขือ
ยายละ
เออ ใส่เกลือนิดๆจ้า
ใส่เกลือกั้นหยังเขา
กันใหม่เลย <laughs> จ้าใส่เกลือนิดๆลงไป
บ่ต้องมาให้แหละ
จ้ายายก็สิซอยตาทอง ซอยบักเขือ เฮ็ด แกงกะทิ ใส่บักเขือด้วยจ้าเด้อ เขือในสวน เก็บมาเมื่อเช้า จ้า ยายล้างแล้วยายก็เอามา
ยายเรากินมื้อเช้าพี่น้อง
นี่ เฮ็ดแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเฮ็ด
เฮ็ดแต่กับของกินแหละพี่น้อง
อืม
มื้ออื่นยายก็
เอาของเลาะเฮือน
มื้ออื่นยายก็ไปหาหมอ ตาท้องก็นั่งอยู่เรือนคนเดียวพุ่นละ
<laughs>
จักสิได้อิหยังมาให้เบิ่งพี่น้องอยู่ กับยายลงมาพุ่นละ
โอ้ยครับแม่ก็ขอโทษขออภัย อื่น แล้วยายเจียหยัง เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่ง แกง ปิดให้เขาไปปิด ปิด เขือยายก็ปาดไว้แล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้ตาทอง ตำมะพริกเด้อจ้า ป้ากะ ตาทองเฮ็ดแล้วเด้อจ้าปลาดุกนี่ เฮ็ดไว้แล้ว ตัวนี้กะกะทิยายคั้นไว้แล้ว กะทิสด เด้อจ้า ตาทองกะทิตำบักพริกบัดนี้ ครับค่ะ ตำ บอกพริกแกง บอกพริกแกงกะทิด้วยจ้าเด้อตำขาลงไป มีข่า มีหัวหอม มีปลาทู
ตะไคร้ด้วยพี่น้อง
มีตะไคร้ ด้วยจ้าเดิน แล้วก็
เออเออเออ
มีกะปิใส่น้ำด้วยจ้าเดิน ใส่ครบเครื่องเลย ตำมันสิเลยจะมันแสบดี ไปซื้อเขาบอกพริกกะ ของสำเร็จมันบ่หอมคือตำเองเนาะจ้าเนาะ กินไข่ ใส่โคกลงไป
เอามือเลยนะครับ
บ่จะมันเผ็ดแห้ง
อย่างพริกแห้ง
ก็แล้วแต่
เอาออกมาตอนสับ
ไป
ตากินบ่ได้ เผ็ด
แกงเผ็ดเขาต้องเผ็ดเผ็ดเจ้าจะมันสิแซ่บ
โอ้สิแก้เผ็ดมันจะมันเผ็ดแห้งกว่านั้น
แกงกะทิเขาต้องเฮ็ดเผ็ดเผ็ด
บ่นี่ก็จะพยานไปเผ็ดอยู่นี่
<laughs> โอ้ยยายทองเอ้ย
เดี๋ยวก็เด้อใส่เลยเด้อพี่น้อง
ใส่พร้อมกันเลยจ้าตำแหลกๆได้เด้เฒ่าอืม ตำแหลกๆเลย ใส่เกลือนิดๆไหมพี่
ใส่ตำก่อน ตำก่อนสิเอามาใส่ที่หลังก็ได้ดอกเกลือมันตำบ่ยากพี่น้อง
ออกนี้เด้อออกออกใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าซองเด้อพงเขาตาได้
พง
พริกแกงตาทอง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดีนอยู่
ทองเอา เด้อจ้านี่ เอาบัวละพามาใส่ ผัก ปลาทูเค็ม
ผักปลาทูด้วยพี่น้องปลาทูเค็ม
ผักปลาทูเค็มใส่เด้อจ้า
พอไผ่อีก
จะได้ตาทองตำบ่ทัน ตำบ่ทันแหลกอยู่ติ
ยังอยู่พี่น้อง ใกล้แล้วละ
อืมก็ตำให้แหลกๆเลยได้นี่
อืม พงขับปาก
แซ่บบ่
เผ็ดเลี่ยวาบอยู่พี่น้อง
<laughs>
พงขับปากก็ได้บัวผมนาน
เออ เดี๋ยวไปปลูกข้าวตา พักลงไป
สู้พักด้วยพี่น้องนี่
เห็นบ่พี่น้อง ใส่กะปิด้วยจ้าบัดนี้ ใส่กะปิด้วย
ใส่กับพริกด้วยพี่น้อง
ใส่กะปิลงไปอีก
โอ้ เหนียวดีเสียวะ พ่อปลาเถา
ก็สิตำตำ ตำแหลก บ่ละเอียดเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเฮาเฮ็ดกินเอง <laughs> ใส่กะปิลงไปใส่ปลาทูลงไปแล้วก็ตำ ล้างสะอาดจนขาวเกลือเลยแล้วล้างใส่กอกใส่เกลือนำด้วยจ้าเด้อนี่ ขาวเลยขาวชั่วหน้าเจี๊ยะเลย กะทิมาข้างแล้วเด้อจ้าเด้อกะทิที่ยายขันไว้นี่ เอามาข้างแล้ว โกยบอกพริกแกง
กล้วยบักพริกก็ได้พี่น้อง
สูตรตาทอง
สูตรยายทองพี่น้อง
โอ้เนี่ยถูตรยายทอง <laughs> เท้า
มันขึ้นนั่งกะทินี่
<laughs> มันบ่ทันพูดอยู่
มันขึ้นหัว
คนคน พริกแกงลงไปเด้อจ้า พริกแกง ไปแล้วก็คนคนคน หอมแล้วเนาะเจ้าขึ้นนี่กระปุ่นเนาะเจ้าเนาะ
เอา
อืม
ใบบักกูดมาถั่ว
เออเอามาเท้า บ่ได้ตั้มใส่เด้อหลงเด้อจ้าจีกใส่เอา
ใบบักกูดใส่จังซี่นะพี่น้อง
กำลัง กำลังพูดบัวบัวบัว
ใบบักกูดใส่เป็นใบบ่ได้ตั้มใส่หรือสิใส่เป็นใบแบบนี้
ไป <laughs> สูตรตาทอง เอาป้ามาใส่เท่าบัด เอาป้ามาใส่เอาอันนี้มาใส่เลย เอาป้ากับ
เสือก็บ่ได้สิ
บ่เขือ จ้าเอาปลาใส่ลงไปเลยจ้าเออ เอา บ่เขือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นตกลงหมด อย่าจะบ่ได้จับ
อืม
เขือด้วยพี่น้อง
เฮ็ดแบบตาทองบ้านๆ <laughs> เออ
นอกบ้านแล้วพี่น้อง
นี่ หอมแล้วเด้อพี่น้องหอมแล้ว ทับกบไปสิจะมันหอม
ให้ยายพายเอาเองด้วยยายพายเอาเองด้วย
จ้า ไปใส่ละพี่
สิหุงข้าวดี
<laughs>
จ้าข้าวสิ สิหุงข้าวต่อพี่น้อง
เห็นแล้วก็หุงข้าวต่อด้วยตายายทอง ลองโพดบัวบัวเลย เห็นบ่พี่น้อง จะน้อยยายสิ น้ำหางกะทิยายจะมาใส่ น้ำให้เบิ่งเขาน้ำหางกะทิยายด้วยจ้านี่สิมาใส่ ใส่ลงไปเถาให้พอจิกะเอง
อืม อืม
อ๋อใส่หางลงไปก่อน น้ำมันน้อย มันปวดแล้ว พอแล้วว่าเถาพ่อบ่ เออพ่อละ พ่อละเด้อจ้าเด้อนี่
ทำนี่แหละเนาะ
อืม น้ำมันน้อย
ดำเลยนี่ดำเลยนี่เอาไว้บ่นี่
นี่เด้อจ้าพูดบัวบัวล่ะ บ่พริกบ่แดงเลย บ่คือบักพริกแกงซื้อเด้อจ้าบักพริกเนี่ยบักพริกบ้านก็เป็นจังซี่เลยเนาะจ้าเนาะ มาปรุงเด้อจ้านี่
ใส่ผงนัวพี่น้อง
ผงนัวลงไปใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยเด้อจ้าเอออ้าว
หอมใส่แล้วเด้อพี่น้อง
หอมใส่ลงไปเด้อจ้าเด้อนี่ ต้นหอม ใส่บัวละพา สูตรตาทอง
ใส่บัวละพาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยอุ้ยบังแน่เด้อ
แกงกะทิ บักเขือใส่ปลา
แกงมะเขือ
เด้อจ้าเด้อนี่บักเขือใส่ปลา
อืม
มื้ออื่นนี่คันยายปล่อยคำกะยานี่เด้อมื้ออื่นหมอนัดยาย จักยายสิเฮ็ดหยังดอก <laughs> อืมเอา
บ่ทันหู ยายบ่ทันหูเด้อพี่น้อง
ซีมเสาซีม
เดี๋ยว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 
ก่อนเลยมื้อนี้
มื้อนี้กินแต่ถือแต่กระสอบเด้อพี่น้อง
เอาถือกระสอนซีมเท่าซีม อ่ะ เป็นจะได้เท้า
ป๊าดทำมาแซ่บแล้วพี่น้อง ให้ยกบ่ได้พี่น้องค่าสองซ้อนเลยโอ้ยสองมือเลยพี่น้อง
ยายทอง เอ้ยเฮ็ดแสบเนาะยายทองเนาะ เอาเด้อจ้ามาเอาในยายเด้อนี่เด้อ
สิตักขึ้นให้เบิ่งเลยพี่น้อง
มาเอาเด้อแฟนคลับสุผู้สุคน เออตักลงไปไต่ๆเออนั่น
นี่พี่น้อง
มาเอาในยายเด้อแกงปลา เด้อจ้าเด้อมาเอาในยายสุผู้
แกงปลาดุกพี่น้อง
สุผู้สุคนมาเอาในยายเด้อจ้าเด้อ
ใส่มะเขือ
เอาถุงมาเอาเอาถ้วยมาเอาป้อนมือมาเอาเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆไปเลยมื้อนี้
โอ้ยถือไว้ครับ
จ้าตาทองตักออกมาแล้วเด้อจ้ายายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าเฮ็ด กินแบบบ้านๆเด้อจ้าเด้อถือกระสอนมื้อนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
รักนะทุกคน
โปรดติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง